ทักทายเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน อุ้ย <laughs> ใครเข้ามาแล้วก็ทักกันหน่อยนะ หืม ทักกันหน่อยทักกันหน่อย นะครับตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ที่ นะ เอฟ ซี ซินแสหมิงนะครับของแบงค์เมืองไทย เมื่อไม่กี่เออเมื่อวานนี้มั้งผมได้โพสต์ไว้ทาง กลุ่ม เอฟ ซี เนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหว่างคิ้วที่ชิดกันเนี่ยมันส่งผลไม่ดีกับโง่เฮง นะ หว่างคิ้วชิดกันเนี่ยส่งผลไม่ดีกับโง่เฮงนะครับแล้วมันไม่ดีอย่างไรมีเพื่อนๆถามมาเพิ่มเติมแล้วก็ เอ่อ อยากให้ผมแนะวิธีแก้ นะครับ อยากจะให้ผมแนะวิธีแก้สวัสดีคุณคำรณนะครับคุณคำรณทองสุขมาแล้ว นะสวัสดีนะครับ ผมได้โพสต์ไว้ไม่แน่ใจว่าเอ่อท่านเพื่อนๆได้เห็นกันแต่เม้นกันมาเยอะมากหว่างคิ้วก็คือตรงเนี้ยวันนี้ผมก็เลยมาไลฟ์สด จะได้เห็นภาพให้ชัดเจนซะเลยหว่างคิ้วคือตรงนี้ครับเนี่ยเขาเรียกหว่างคิ้ว นะหว่างคิ้วชิดกันส่งผลเสียหายอย่างไรตามหลักโง่เฮง นะหว่างคิ้วชิดกันส่งผลเสียหายอย่างไรตามหลักโง่เฮงท่านใดเข้ามาแล้วทักทายผมนิดนึงนะครับ ถ้าไม่ทักผมผมจะทักคุณเดี๋ยวนี้แหละ <laughs> สวัสดีคุณคำรณสวัสดีคุณพฤกษ์ นะคุณพฤกษ์ก็มานะครับคุณพฤกษ์นี่ก็น่ารักนะเนี่ยเป็นกัลยาณมิตรผมเลยนะครับ คุณพฤกษ์ นะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคุณพฤกษ์ <laughs> เออ คุณจิรศักดิ์ก็มา คุณณประภัสก็มา คุณเพ็ญประภาก็มา คุณแก้วก็มาคุณแรมก็มาคุณกาก้ากาก้ากุกูอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะก็มานะครับอืม ชื่อก็อ่านยากนะอืมนะฮะทักทายทุกท่านคุณพืชมาแล้วนี่ไงคุณกุ้งสุวิตรามาแล้วคุณพืชบอกว่าไว้นัดกันครับอาจารย์ได้เลยพี่พืชจัดไป <laughs> เออ นะครับนะครับ อือหือ เอ่ออ้าวนะ วางคิ้วที่ชิดกัน นะครับความหมายคือ นะครับเอ่อลักษณะคือหัวคิ้วเนี่ยมันเข้ามาชิดกันมากเกินไป หัวคิ้วที่ดีทำยังไงคือต้องดูสองนิ้ว นะสองนิ้วแล้วทาบลงไป ทาบลงไปสองนิ้ว ถ้าเช็คถ้าชิดกันมากกว่านี้ ถือว่าชิด นิ้วเดียวเนี่ยถือว่าชิดแล้วต้องสองนิ้วแต่ก็ไม่ใช่แบบว่ากว้างสามสี่นิ้วก็เกินไปนะเอออย่างน้อยอย่างน้อยสองนิ้ว นะ นะครับคุณเจนมิลาเคิลบอกว่าอาจารย์เช็คชื่อแล้วอืม แล้วเมื่อไหร่เช็คที่ให้มาเนี่ยผมจะเอาไปขึ้นเงินได้ทีอ่ะ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยนะฮะเออเออนะครับ เขาเข้ามาทักดีๆก็ไปแซวเขานะผมเนี่ยอืมนะ นะฮะทีนี้หว่างคิ้วชิดกันมากเกินไปผลเสียหายมีอะไรบ้างหนึ่ง เป็นคนที่มักจะคิดอะไรไปแต่เรื่องของตัวเอง สมมุติคุณไปได้แฟนคุณคนหนึ่งคิ้วชิดกันมากแม่งมักจะคิดอะไรอยู่แต่เรื่องของมันนั่นแหละ ไม่ค่อยสนใจใครหรอกอืมจริงๆนะ จะใช้ความหมายว่าเห็นแก่ตัวก็ก็ไม่น่าจะผิดนักอ่ะนะหัวคิ้วที่ชิดกันมากเกินไป นะบางคนบอกอุ้ยอาจารย์หัวคิ้วชิดกันเป็นคนมีเสน่ห์ไม่ใช่เหรอมังเงกไงไม่เกี่ยวเลยสนงเสน่ห์อะไรหัวคิ้วชิดกันนี่แหละไม่ work ไม่ดี นะไม่ใช่เรื่องที่ดีนั้นคนที่หัวคิ้วคิ้วชิดกันเนี่ย มักคิดอะไรแต่เรื่องของตัวเอง แล้วสุภาพสตรีสุภาพสตรีถ้าคิ้วชิดกันมากเกินไป มักจะไปเลือกผู้ชายผิดนะ อืม เข้าใจไหม มักจะไปเลือกผู้ชายผิดนะ หรือ ต้องเข้าไปอยู่ในวังวนของความรักที่วุ่นวายไอ้ชิบหายแม่งแค่สองอย่างนี้ก็วุ่นแล้วนะเนี่ยอืม นะ นะนี่แหละหัวคิ้วชิดกันเกินไปความหมายคือแบบนี้สามสาม สามสาม หัวคิ้วที่ชิดกันเกินไปอายุสี่สิบไปปลายเข้าห้าสิบไปแล้ว สุขภาพเสียหายทุกคน ผมเป็นสินแสมาปีนี้ปีที่ยี่สิบแปด ไม่ขาดไม่เกินจากยี่สิบเก้าแล้วด้วยนะยี่สิบแปดเข้ายี่สิบเก้า ผมเห็นใครที่ที่คิ้วชิดชิดกันเนี่ยอายุสี่สิบกว่าห้าสิบไปแล้ว สุขภาพเสียหายทุกคน นะ มันก็ support กับหลักวิทยาศาสตร์นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนยิ่งคิดมาก คิดอะไรแต่เรื่องลบๆมี mindset ลบๆเนี่ย มันก็ทำให้สุขภาพเสียหายก็ถูกแล้วไงฮะ ที่ผมพูดนี่ไม่ผิดนะ สุขภาพเสียหายทุกคนเมื่ออายุมากขึ้น นะครับฉะนั้นหว่างคิ้วเนี่ยสำคัญมากในภาษาของโง่เฮงเขาเรียกตำแหน่งนี้ว่าอิงตึง อิงตึง พูดตามนะอิงตึง นะ นะครับแล้วก็ในโง่เฮงเขาเรียกถือเป็นใจเสี่ยงเลยเป็นเสนาบดีใหญ่เลยตำแหน่งเนี้ยอุ้ยสำคัญจริงๆจ้า สำคัญจริงๆจ้านะครับเรียกว่าแทบจะสำคัญที่สุดเลยก็ไม่ไม่ไม่แปลกเลยนะผมมาให้ความสำคัญนี้เอางี้บอกเคล็ดลับเลยก็แล้วกันนี่เฉพาะ เอฟ ซี นะเนี่ยถ้าคนอื่นเขาก็ไม่รู้หรอกก็เราไม่ได้บอกทั่วไปไงหรอก นะอืม คนที่วางคิ้ว กว้างสวยมักจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ดีกว่าคนที่วางคิ้วแคบ นะคนที่วางคิ้วกว้างมักจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าคนที่วางคิ้วชิดหรือแคบ นั่นคือประการที่หนึ่งนะ ประการที่สอง คนที่วางคิ้วกว้าง นะคนที่วางคิ้วกว้าง นะครับมักจะเป็นคนที่จิตใจกว้างขวาง คนที่คิ้วชิดมักจะชอบคิดเล็กคิดน้อยอืมไม่รู้อะไรหยุมหยิมไปหมดน่ารำคาญ คิ้วชิดมากๆเนี่ยอืมบางคนคิ้วเหมือนกับจะผูกโบมาเลยนั่นน่ะ ไม่เข้าใจ อืมคิ้วชิดมากนะครับ นะคิ้วชิดมากไม่ดีนะ อีกอย่างหนึ่งคนที่วางคิ้วชิดมากๆนะอันนี้ถือเป็นข้อเสียเลยนะ ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาถือเป็นตำแหน่งคนจีนเขาเรียกผมมักจะเรียกว่าใจเสี่ยง เป็นเสนาบดีใหญ่เลยนะฮะตอนที่ผมศึกษาศาสตร์โงเ่เฮงจากซือกงเนี่ย ซือกงเขาเรียกกันอาจารย์ปู่นะแต่มีศักดิ์เป็นตานะฮะเป็นผัวยายอะ ตาไหมล่ะ <laughs> เออ วางคิ้วเนี่ย นะเขาชอบเรียกกันว่าใจเสี่ยงเป็นเสนาบดีใหญ่ สำคัญมากต่อให้โง่เฮงดีขนาดไหนถ้าคิ้วชิดเนี่ย ความดีของโง่เฮงหายไปแล้วนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เห็นไหมล่ะสำคัญมากแล้วพอเมื่อวานเนี่ยผมโพสต์ตรงเนี้ยลงในลงในไอ ในแฟนคลับเนี่ย เอฟ ซี แสนหมิงเนี่ยก็มีคนถามมาเยอะว่าอ้าวแล้วจะแก้ยังไงอ่ะ ถ้ามันหว่างคิ้วชิดไปแล้วอ่ะ อืม นะ ผมก็แนะง่ายๆถ้าคุณเดี๋ยวนี้เขามีเทคนิคสมัยใหม่ตั้งเยอะร้านเสริมสวยอ่ะเออไอหาบางคนไปเพ้นเล็บแพงๆทำได้ เออบางคนไปเพ้นเล็บแพงๆไปสักคิ้วมาเป็นสะพานแขวนเลยบางคนไปทำมาแล้วมาวันก่อนเมื่อไม่นานเนี้ยมาเจอซินแสหมิงอ่ะ อาจารย์อาจารย์ครับไปสักคิ้วมาสวยไหมคะ โอ้โหถามพูดมาอย่างนี้เราก็รู้ตอบยังไงแต่จริงๆมันไม่สวยอ่ะ อืมแต่เขาก็แบบเป็น เป็นแขกที่เราคุ้นเคยกันหน่อยผมก็เลยอำขำๆไปว่า โทษนะคะ อันนี้คิ้วหรือสะพานพระรามแปดคะ <laughs> เออ เออคิ้วหรือสะพานพระรามแปดครับผมก็ถามไปตรงๆอย่างนั้นแหละอืมเขาก็หัวเราะเขาบอกว่าวันนี้มาให้ซินแสดูค่ะแต่รู้แล้วว่าไม่ดีแน่ๆโอ้ยไปสักมา คิ้วชิดเลยคิ้วชิดมาก นะแล้วบอกว่าเนี่ยอาจารย์ตั้งแต่สักมาสามเดือนนะทะเลาะกับผัวตลอดเลยผมนึกในใจก็ผัวก็ต้องทะเลาะแหละเขาเห็นแล้วเขาก็ไม่ชอบหรอก คิ้วเป็นสะพานแขวนมาเลย อืมแล้วดำปื้ดเป็นปริงเลยอย่างเงี้ย ผมบอกว่าเดี๋ยวไปแก้ซะนะ ถ้าอยากจะดีขึ้นน่ะ อืมแต่ถ้าไม่อยากจะดีขึ้นก็แล้วแต่ เอาก็จริงๆอ่ะผมพูดจริงบางคนน่ะผมไม่เข้าใจจริงๆนะ เราบอกไอ้ที่ดีเนี่ยนะบอกไอ้ที่ดีๆเนี่ย แทนที่จะไปแก้ไขก่อนเสือกไปทำอย่างอื่นก่อนที่มันไม่ได้เสริมโง่เฮงอะไรหรอกคือทำมันก็ดีแหละแต่ ถ้าทำที่มันถูกจุดมันดีกว่าไหมที่ไปสักมาแล้วไม่สวยทำได้ที่จะไปทำให้มันสวยกับคิดมาก ไอ้ฮอก <laughs> เออเข้าใจไหมล่ะ นะผมจะพูดอะไรชัดเจนถ้าคิ้วมันชิดไปไปแว็กออกไปการออกหรือไปถอนออกก็ได้มีแหนบไหมล่ะแหนบอะถอนก็ได้ นะ เนี่ยผมเคยไลฟ์สดคุยน่าจะนานแล้วบอกบอก อุ้ยอาจารย์ไปถอนก็เจ็บสิคะ เรื่องมึงเหอะอย่างนั้นน่ะอืมนะดีๆให้ไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาก็ปล่อยไว้ไม่ผูกโบถักเปียไปอย่างนั้นแหละวางคิ้วอ่ะ อืมถ้าชีวิตซวยก็ไม่รู้จะบอกยังไงแล้วนะพูดจริงๆเนี่ยผมเนี่ยจริงใจเสมออ่ะ พูดอะไรก็จะพูดให้ให้คุณเข้าใจแบบไม่ต้องไปแบบอุ้ย มันไม่ดีนะ แต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรนะคะอย่างนั้นน่ะไม่รู้จะพูดทำหาอะไรอย่างนั้นน่ะพูดตรงๆไปให้คุณเข้าใจไปเลยว่ามันไม่ดี แก้ไขยังไงได้ก็ควรจะแก้ ถูกไหมอ่ะคุณคิดไหมว่าคนเราเนี่ยไปเสียเงินเรื่องอื่นเสียได้อ่ะจริงๆนะ บางคนไปเสียเงินเรื่องอื่นเสียได้แล้วบางทีไม่ค่อยได้ประโยชน์ด้วยกับเรื่องที่ทำให้ตัวเองได้ประโยชน์ เสือกคิดเยอะไม่ต้องไปคิดเยอะแล้วถ้าวางคิ้วชิดน่ะไปทำให้กว้างขึ้นเถอะสองนิ้วทาบลงไปเดี๋ยวนี้เขามีคนทำได้เก่ง นั่งถอนเองก็ได้อย่าไปกันไปโกนเลยอืมไปกันพอโกนขึ้นมาแล้วชิบหายทุเรศกว่าเดิมอีกเหมือนขนหมู อืม เหมือนขนหมู นะฉะนั้นฉะนั้นนะฮะไปถอนหรือไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเลเซอร์เลเซอร์อะไรก็ไปทำเถอะ อืม บางคนน่ะไปเจ็บเลเซอร์ขนจักรแล้เนี่ยแม้ทำได้เราก็ไม่ว่านะก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วแต่คุณ แต่ไอ้ที่มันควรทำก่อนน่ะมันจะต้องทำไหม คิดดูดีๆนะฮะ อืม คิดดูดีๆ อันนี้เรื่องจริง อืมนะคนเราบางทีมันเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายเนี่ยผมพูดนี่คือ ด้วยความรัก เอฟ ซี นะ คุณไปทำมาก็ดีกับคุณนะ แล้วก็จริงๆเมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนมีแขกคนหนึ่งมาพบกับผมมาดูโง่เฮงเหมือนกัน ไปทำตามาอืมไปทำอะไรก็ไม่รู้ไปโบหรืออะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผมก็เรียกไม่ค่อยไม่ค่อยถูก เจอผมเนี่ยหน้าเป็นอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะอาจารย์ เออผมก็นึกว่าไปทะเลาะกับใครมาวะไอ้ห่าอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์สบายดีไหมคะเอออย่างเงี้ยผมก็อ๋อเพิ่งนึกในใจนึกว่านึกว่าอารมณ์เสียผมทำหน้าตึงๆใส่ผมอ๋อไม่ใช่ตึงเพราะโบท็อก ตึงเพราะโบท็อก จริงๆอะทำน่ะดีผมไม่ได้ว่าไปทำเถอะ เขาก็ทำกันทั้งนั้นไม่ได้ห้ามหรือไม่ได้ว่าเลยแต่ ต้องทำแล้วให้เหมาะกับโงเ่เฮงคุณ บางคนไปโบมาด้วยปั๊บแล้วก็ไปทำอะไรเกี่ยวกับตามาอีกปั๊บ ทีนี้หน้าแม่งแสดงอารมณ์ไม่ได้ไง ต้องบอกก่อนนะฟังให้เข้าใจนะครับไปทำเนี่ยดี ผมไม่ได้ห้ามเลย ผมไม่ได้ห้ามเลย ผมอายุมากขึ้นริ้วรอยเยอะขึ้นผมก็อาจจะไปทำได้ถูกไหมมันเป็นเรื่องที่ดีคนเราต้องรักความสวยงามถูกต้องใครจะเกิดมาแล้วแม่งสังกะบวยหน้า ไม่ทำอะไรเลยแสดงว่ามึงไม่รักตัวเองแล้วอย่างนั้นอ่ะอืม ไปทำอ่ะดี แต่ ต้องทำแล้ว ดูดีขึ้นกว่าเดิมหรืออย่างน้อยคือไม่แย่ไปกว่าเดิม นะ เข้าใจใช่ไหมฮะอย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกเป็นใครนะแต่ผมถือว่าเป็น case study ที่ผมควรจะบอกกับ เอฟ ซี ผมให้เป็นความรู้ติดตัวไว้ ไปโบท็อกมาแล้วก็ไปฉีดไปทำตาด้วย โอ้โห คิ้วก็ทำอีก อืมเห็นแล้วตกใจเลยอันนี้ก็ทำเสร็จก็ทะเลาะกับสามีเหมือนกันก็จะไม่ทะเลาะได้ไงเขาเห็นเหมือนกับตกใจยี่สิบสี่ชั่วโมง หน้ามันตกใจยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ ผมก็บอกว่าคุณครับ คุณไปทำมาเนี่ยนะ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี้นะ เออ แล้วก็ มันก็ส่งผลเสียกับโง่เฮงนะเพราะว่าคุณทำไม่ถูกต้อง ถ้าทำถูกต้องมันก็ส่งผลดีกับโง่เฮงไม่ผิดหรอกแต่นี่ทำมาแล้วมันไม่ถูกต้อง นะเขาถามว่าหุยแล้วคะแล้วคะจะตัวตัวไหนก็ทำตัวไหนไม่ไม่ไม่ดีมั้งคะ ทั้งหน้าเลยจ้าอืมไปทำตามาเหมือนตกใจเนี่ยคิ้วก็เป็นสะพานแขวนเลยชิดกันด้วย แค่สองอย่างนี้ก็อ้วกแล้ว อืม นะ เขาถามต่อแล้วต้อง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 ทำยังไงคะอาจารย์ต้องต้องแก้ตรงไหนบ้าง มึงแก้ทั้งหมดเลยค่ะนะเออไปแก้ทั้งหมดเลยค่ะคิ้วเนี่ยมีเวลาไปให้เขาจัดการให้มันเข้าที่ขึ้นกว้างสองนิ้วอย่าลืม ส่วนไอ้ตาเนี่ยนะ นั่นแหละไป ถามเขาดูว่าทำยังไง เออเพราะว่าเขาทำให้คุณเนี่ย เขาจะต้องแนะคุณได้นะ นั้นดีนะเนี่ยมาดูกับผมก่อนจะไปตัดปีกจมูกด้วยตัดมาแล้วมึงซวยเลยล่ะปีกจมูกอะสาธุ ซวยเลยนะตัดปีกจมูกมาเนี่ยของเดิมยังดีอยู่ อืมถ้าตัดปีกจมูกมามาด้วยละงามไส้บรรลัยไส้เลยปีกจมูกบางอะเสียหายมากก็ให้ไปแก้ไขแนะไปด้วยความจริงใจ นะ ชอบไหมล่ะคนจริงใจแบบเนี้ยอืม นะ เออ นะก็นี่แหละมาไลฟ์สดให้ฟังเรื่องของ หว่างคิ้วชิด นะหว่างคิ้วชิดเนี่ยไม่ดีนะครับ บางคน เอ่อหว่างคิ้วชิดมากๆบางทีก็ บุพการีจากไปก่อนวัยอันควรก็มีนะแต่มันต้องดูหลายๆอย่าง หลายๆอย่างไม่ได้ดูอย่างเดียวหรอกต้องดูหลายๆอย่าง แต่ว่าอันนี้คือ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 อย่างหนึ่งที่ที่ผม เอ่อ แนะให้คุณ นะ คุณเดี๋ยวอ่านชื่อก่อนเทใครเนี่ย คุณเลสไรเดอร์บอกไปโกนออกมังเงกอ่ะเพิ่งบอกให้เฉยว่าอย่าไปโกนโกนแล้วมันขึ้นมาเหมือนขนหมูให้ถอน อืมถอนเป็นไหมล่ะ แหนบก็อันไม่กี่ตัง เขาบอกว่าอย่าถอนเลยจะไปไปถอนไปไปโกนอีกแล้วเออถนัดนักเนี่ย คุณแอมก็หัวเราะมาอีกแล้วเลขห้าสามตัวไม่มีเหตุผลคุณเจนมิราเคิลบอกเหมือนโดนอาจารย์ด่าผมไม่ได้ด่า ผมพูดเรื่องจริงคุณเจน นะอืม คุณเจนเนี่ยหัวเราะเลขห้ามาห้าตัว คุณน้อยนี่ก็หัวเราะมาอีกสามตัวรวมมันแล้วเลขห้ากี่ตัวแล้ววะเนี่ยอืม อ่าคุณเจนบอกเพิ่งไปสักคิ้วมาค่ะเหรอเออนั่นแหละนะ นั่นแหละ ก็ต้องก็จะถามว่าถ้าเกิดจะสักแหละอาจารย์อาจารย์พูดมาขนาดนี้แล้ว อาจารย์ มึงช่วยบอกกูหน่อย <laughs> แล้วว่ากูสักยังไงถึงจะถูก นะเออวิธีที่ไปสักนะคือช่างเนี่ยผมว่าเขามีความสามารถอยู่แล้วผมสอนโง่เฮงให้กับลูกศิษย์เนี่ยนะขออนุญาตนะ หลายคนเป็นสถาบันสักคิ้วที่มีชื่อเสียงนะครับทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะ เออแล้วทำออกมาก็ดีนะผมแค่พูดให้ฟังเฉยๆว่าไม่ได้อะไรเลยคือคุณไปทำได้ คิ้วที่ดีคือลากกวยง่างคือยาวสุดหางตาสองคิ้วไม่แตกไม่แตกสามวางคิ้วกว้างไม่ควรต่ำกว่าสองนิ้ว ไม่ควรต่ำกว่าสองนิ้ว เออ นะไม่ควรต่ำกว่าสองนิ้ว นะ เข้าใจไหมไม่ควรต่ำกว่าสองนิ้วไม่ใช่สองนิ้วไม้บรรทัดนะมังเงกนะนั่นน่ะไม่ใช่เอาไม้บรรทัดไปวัดสองนิ้วนะเว้ย บางคนเข้าใจผิดแต่เอาไม้บรรทัดไปวัดสองนิ้วแล้วงามไส้สองนิ้วเราทำไม้บรรทัดสองนิ้วแล้วมึงกลับมาเป็นชินจังเลยเป็นอย่างนี้เลยอย่าอย่า นะอย่าเด็ดขาดอย่าเด็ดขาดอืมนะอย่าเด็ดขาดนะ นะครับสองนิ้วนะ สองนิ้วอย่างนี้ไม่ใช่ไม้บรรทัดไปวัดสองนิ้วเดี๋ยวช่างเขาก็ซื้อบื้อทำไปด้วยหลับงามไส้เลยทีนี้ ไม่รู้จะตอบยังไงแล้วอืม นะอืม อืม นะฮะสักคิ้วเป็นรูปเสือแบบที่อาจารย์ลงในกลุ่มเลยค่ะ เอาที่สบายใจเหอะ อืม เอาที่สบายใจเลยนะแต่ละคนน้องคุณเจนมิลเลอร์บอกอ๋อผมลงไอ้รูปเสือไปเขาจะไปสักคิ้วตรงนี้เป็นรูปเสือ เอาเถอะถ้ากล้าสักแล้วกล้าออกจากบ้านนะ โอ้ยแม่คุณ อันนี้พูดประชดนะเนี่ยฟังออกไหมล่ะ <laughs> เออ นะสำคัญมากแล้วอย่าไปทำให้คิ้วไปสักแล้วมันหนาเป็นปื้นเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้ นะเอาแต่พองามบางคนไปสักคิ้วเนี่ยผมเห็นไกลๆนึกว่าปิงแม่งไปเกาะอยู่สองตัวตรงนี้ ทั้งหมดสี่ตัวข้างละสองตัว ไม่ได้มันดำไปผู้หญิงไปสักคิ้วมาบางคนหน้าดุก็มีปัญหาชีวิตคู่นะจ๊ะ สักมาเอาพอกำลังสวย ผมบอกใบ้ให้แล้วกันมีดาราหลายๆท่านไม่ต้องพิมพ์ชื่อขึ้นมานะสักคิ้วออกมาแล้วสวยมากโอ้ยสวยมากเลยเขาเขาน่าจะมีคนแนะนำร้านที่ดีตรงนี้คุณต้องไปหาข้อมูลดูเอาผมก็ไม่ไม่ไม่รู้แหละ ถือว่าวันนี้เรามาให้ความรู้กันเพื่อ เอฟ ซี มีไว้ติดตัวนะอย่างน้อยที่สุดคุณไปเห็นคนคิ้วชิดก็บอกได้แล้วว่าคนนี้นั้นจิตใจแคบใจไม่กว้างคิดเยอะ ไม่ยอมเสียเปรียบคนอ่าคุณก็เอาไว้อ่านคนได้แล้ว นะนะครับ อ่านะครับคิ้วถ้าเข้มเกินไปชัดมากเกินไปเป็นคนอำมหิต อำมหิตนะบางคนคิ้วชัดเกินไปอ่ะอำมหิต อืม นะฮะก็ต้องดูดูเป็นอย่างๆไปนะดูเป็นอย่างๆไป นะครับอ่าตอนนี้คุณเลสไรเดอร์หัวเราะไม่หยุดแล้วตายหาแล้วกดตัวหัวเราะมาไม่หยุดแล้วอืมนะฮะอ้าวเรามาทักทายกันสั้นๆตรงนี้แหละนะถึง เอฟ ซี ที่น่ารักของผมทุกท่าน นะ บอกชื่อดาราด้วยจีครับไม่บอกไม่เอาไปดูกันเองเหอะซีคิ้วสวยๆเยอะแยะไป อืมผมไม่ค่อยอยากจะไปพาดพิงอะไรถึงใครเลยเพราะว่าถึงแม้นั่นก็เหอะนะเป็นคนดีขนาดไหนเห็นไหมหืม นะไปดูดูเอาในทีวีเห็นสวยๆเยอะแยะแยกแยะออกอยู่แล้วนะขนาดบอกคิ้วไม่สวยยังแยกแยะได้แล้วคิ้วสวยจะแยกแยะไม่ได้เหรออืม ใครนั้นเนี่ยบอกดีนะคิ้วผมไม่ชิด ไม่รู้ดูเองหรือคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> อ๋อคุณจักริดเหรอคะดีนะคิ้วผมไม่ชิด เหรอแล้วคุณจักริดอะไรชิดล่ะคะ แหม อ้าวมีทักทายมาจากสปป.ลาวนะครับสวัสดีนะ อ่าคุณธนาบอกว่าขอบคุณค่ะอาจารย์นะคุณธนาคิ้วชิดไหมเนี่ย หืม อืมนะอ่าโอเคนะทักทายกันพอหอมปากหอมคอนะ เดี๋ยวผมก็จะมีธุระป่าปังต่อแล้ว นะฮะคิดถึงทุกท่านมีอะไรดีๆแล้วก็บอกกัน นะครับมีอะไรดีๆก็บอกกัน แล้วก็เอ่อ จะพูดอะไรวะเนี่ย อ๋อจะบอกว่าอย่างนี้ คิ้วเนี่ยนะ คือมงกุฎของใบหน้า เข้าใจไหมคิ้วเนี่ยคือมงมงกุฎของใบหน้าไม่ผิดไปจากที่ผมพูด นะทำคิ้วตัวเองให้สวย มีเสน่ห์เลยจ้ะ นะทำคิ้วตัวเองให้สวยมีเสน่ห์เลยมีเสน่ห์เลยจริงๆอ๋อคุณจักริดเขาบอกหัวใจชิดกันครับอาจารย์ ไม่ไม่ไม่ว่าผมจะพูดเรื่องอะไรอ่ะคุณจักริดก็มักจะดึงไปในเรื่องอย่างนี้เสมอเรื่องแบบว่าเรื่องโรแมนติกอ่ะ มักจะดึงไปทางเรื่องโรแมนติกตุ๊กแค่เสมอ นะฮะคุณจักริดเนี่ยเขาจะบอกว่าอะไรล่องเรือหารักบ้าง หัวใจชิดกันบ้างแล้วก็ ไอ้อะไรวะผมว่างครับอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเขาจะโพสต์ประมาณนี้แหละ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย เขาก็ว่างจริงๆว่างคือหัวใจเขานะคือเขาเขาว่างแบบว่า เขาเป็นคนหน้าตาดีด้วยใครอยากจะเห็นคุณจักริดหน้าตาดีขนาดไหนก็เข้าไปกดโปรไฟล์คุณจักริดดูนะครับไหนๆเขาบอกหัวใจเขาชิดกันแล้ว นะจริงๆแล้ว เขาเป็น เอฟ ซี ที่น่ารักมาก นะฮะก็จะมาทักทายผมตลอดนะเอ้ยผมพูดผิดโทษโทษเขาไม่ได้เป็นคนน่ารัก เขาเป็นคนหล่อแล้วก็น่ารักรองลงมานิสัยดีด้วยเออเนี่ยโพสต์มาขนาดนี้แล้วผมก็ต้อง ต้องไอ้ต้องบอกบอกเพื่อนๆแล้วนะนะนะครับอ้าวผมไปแล้วนะฮะหลังจากทักคุณจักริดไปแล้วผมไปก่อน นะเดี๋ยวผมไปทำธุระอะไรแป๊บหนึ่งนะขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี เดี๋ยวขอบคุณ เอฟ ซี สิจะไปขอบคุณ เค เอฟ ซี แล้วเนี่ยชักหิวไก่แล้ว <laughs> คุณจักริดหัวเราะ เออ บอกว่าอะไรใกล้ชิดอาจารย์หรือเปล่าคะ โอ้ย อ่าทักทายนะคุณ คุณคุณนันนันทินีก็มาคุณณภพัฒน์ก็มาคุณอิงคุณเรดไรเดอร์หมายถึงว่าเขาจักรยานสีแดงเรดไรเดอร์ นะจักรยานสีแดงคุณจักริดคุณเรดไรเดอร์คุณกุ้งสวิตรา นะอ้าวขอให้โชคดีทุกท่านครับไปก่อนนะขอให้สุขเฮงรวยทุกท่านสวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล